Hello hello ทุกคนจักรวาล zombie universe พี่ใหญ่กลับมาแล้วนะครับ แต่ว่าจักรวาลหลักเนี่ยเรายังไม่รู้ชะตากรรมของพี่ใหญ่เลย แต่นี่คือ zombie universe นะเราจะมา react zombie universe กัน พี่ใหญ่กลับมาครั้งนี้จะรักษาพี่รองได้ไหม หรือว่าจะกัดตืบพี่รองจนตาย ไปดู ตาเป็นสีเหลือง พี่รองบอกแกตาย เดี๋ยวก็รู้ใครจะตาย โอ้บาเลียก็ยังเป็นสีเหลืองตามนะทุกคนนะ โอเคโอ้โหพี่ใหญ่โดนสตีฟโจลิวเคนโอ้เจ้า โอ้กระเด็น พี่ใหญ่ ตอนที่แล้วนายยังเฟี้ยวนี่ไงตอนนี้ก็ยังเฟี้ยวเหมือนกัน ลำแสงสีเหลืองโคตรแรงทุกคน ว้าวพี่ลองซอมบี้มันใช้สัตว์ลำแสงใส่โดนบาเลียพี่ใหญ่ไม่เป็นไรเลย เหวียงไปโอ้โหหน้าแทบพัง โดนหน้าเต็มเต็ม อะไรวะน่ะ โอ้โหโดนสตีฟขัดขาได้ โอ้พี่ใหญ่มันแข็งแรงกว่าสตีฟอีกวะเนี่ย ล่วงลงไปสู่นรกโรกัน โอ้ โอ้ยพี่ใหญ่โดนบด โอ้โหโคตรพลังไอพ่น โอ้ไอพ่นโคตรแรงทุกคนโอ้หลุดจากโซ่ได้ โซ่นี้แทบไม่มีอะไรจะ ทำให้หลุดได้เลยนะ เปลี่ยนเป็นปืนโอ้ สตีฟ ไปตุยก่อนพี่รอง โอ้ใครจะอพยพพี่รองบอกอย่าไป แกห้ามหนีไปไหนแกต้องตุยที่นี่ พี่เทส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับพี่ใหญ่นะ บอกไอพี่รองมันจัดการ พันธมิตรของเราเละเลยขึ้นมาจัดการไอพี่รองก่อน มันก็ยังใช้อยู่นั่นแหละพลังแกนกลาง มันโดนบาเลียแล้วมันไม่เป็นไรพลังแกนกลางอะ ทุบพื้นตกลงไป แล้วก็ส่งตอร์ปิโดจรวดมาอัดหน้าโอ้ พี่ใหญ่จักรวาลนี้โคตรโคตรเก่งจักรวาลดอมสตูดิโอนี่อย่างกาก จักรวาลนี้อย่าฉลาดจัด แล้วนี่อะไรอ่ะ ระเบิดเหรอ เสียงเหมือนติดติดติดเหมือนระเบิดเลยทุกคน โอ้โห สตีฟ นายคงไม่ได้กลับไปจักรวาลของนายแล้วล่ะ
You were close to ideal, but it's no big deal. You will become better.
มันจะให้สตีฟกลายเป็นซอมบี้